มาดูไฟต์ล้างแค้นในตำนานระหว่างไทยกับญี่ปุ่นครับทำไมผมถึงพาดหัวไว้แบบนี้ครับ ต้องย้อนกลับไปดูไฟต์นี้ครับ ไฟต์ที่เป็นการเจอกันระหว่างซัดดัมเกียรติยงยุทธกับเขาคนนี้ครับ จอมซ้ำครับ คานาซาวะจากญี่ปุ่นครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนนี้ครับ มาดูจังหวะนี้ครับเข้าไปครับของเราเพียงพำลื่นล้มครับ แล้วโดนซ้ำเข้าไปครับที่มุมครับ กรรมการโบกมือแล้วนะ แต่เราโดนซ้ำครับ โอ้โห ฟันยางนี่หลุดไปที่กระพุ้งแก้มครับอาสวะสามกอหัวซ้าย หัวซ้าย หัวซ้ายหันหลัง หัวซ้ายลงไปครับ ยางรั่วครับ โอ้โห นอนหงายเก้งเค้งเลยทีเดียวครับ อือหือยังไงครับผม หัวซ้ายอีกทีครับ หัวซ้ายอีกทีครับ พยายามจับขาสามกอไว้ครับสามกอถีบลงไปครับ แล้วก็นอนไปนอนครับ นอนครับ นอนกุนขมับยังไงครับ ไม่ลุกไหม ไม่ลุก อ้าว ไม่ลุกกรรมการนับครับ กรรมการนับแล้วก็นี่ครับยุติการชกครับ โอ้โห เรียบร้อยครับสามกอเกียรติมนเทพเป็นฝ่ายชนะแบบขาดลอย